จักเลย
สบายดีพี่น้อง พังคุณของหน้าโมนี่
สบายเอ้ย เสียจบอีกแล้ว
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
มาออกเที่ยวออกแฮง
เริ่มงานแล้วพี่น้องเอ้ย งานเข้าแล้วบ้านนี้ ขุดของหน้า
อยู่ไกลๆก็ต้องมาซอยกัน
กินยังก็แสบท้องในนี้ฮะ
หรือว่าเซโน่ก็ยังมา
ไกลไกลเตียวได้บ้านจ้ะเนาะ
ฮะ
ขี่รถจากชั่วโมง มาพี่
ประมาณสามชั่วโมงนะ
สามชั่วโมงบ่
เออ
ขี่รถจักรกันได้
อืม
อ่า
ไกลเลย
ขี่รถจักรสามชั่วโมงถือว่าไกลเตียวอยู่แล้ว
มาเมื่อนั้นฝนตก
อ่า
ห้าชั่วโมงตึกมาฮอดพี่
ภาคบ่
โอ้ยเล่นนะรถยางหัวนะมือนะ
อืม
นั่นไก่
ไกลเนาะ คนละเมืองแต่แขวงเดียวกัน
อ่าคนละเมือง
คนละเมืองแต่เป็นไทยก็ คนละ
จังหวัดบ่
จังหวัดบ่บ่แม่นคนละอำเภอบ่จ๊ะ
คนละอำเภอเนาะ
คนละอำเภอถ้าเป็นไทยจังหวัดเดียวกันแต่คนละอำเภอ พุดเลยพี่น้องลงขวบหัวไปเลย
ในลายเตอร์เลยพี่น้องอะ
ตอนนี้ห่างไปได้ประมาณสี่สิบเซน
ยับไปเบิ่งใกล้นะ
หึ
ยับไปเบิ่งใกล้นะ
มาเบิ่งประมาณสี่สิบเซน
เออในลายเตอร์แล้ว
สามค่ำก็สิได้ประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละ
มาซอยเช้าจอย
เขากินค่ำ
เออ
อืม
เออตัวนี้เขาคนนั้นบ่ มันมันมันยาวกว่ากัน
ไม่ไป ไม่ต่อไปวะ
เจ้า เจ้าไปซะ
ยาวเลยตัวนั้นเนาะ
เงาแล้วใหม่
โอ้
คำเนาะหินคำ นี่นะ
กินแห่ทั้งลุม
อืม
เจ้า
ๆฮะ
หินเจ้า
นี่ก็เจ้าบ่
อืม ขึ้นมาทีละแล้วก็พิมพ์ลงตามสองขวด หรือบ่เขาก็คูณแค่นี้ก็ได้เนาะ
ออกละ
วัดก็เนี่ยเขาก็ก็มา
เดี๋ยวพื้นมันบ่ได้ก่อแล้วเนาะ
อืมผมเลือกประกอบ
ก่อมันเป็นไว้เนาะ
มีแต่น้ำมันปล่อย
ก็ใส่พลัง
น้ำเขาปล่อยออกทาง
พักก่อนนะ
เจ๊เพิ่นก็มาคุดน้องหามซอยแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเมื่อครอบครัวพี่น้อง
เออ
สบายดีพี่น้อง
อืม
มาพูดของน้ำซอย
สปินกระเซ้ารถพี่น้อง
รอคิวอยู่พี่น้องเลย ผู้ชายเป็น
ซื้อยังนี่น้อยเนอะ
จีเอ็ม
สวัสดีป้าลุงนะ
สบายดีเป็นยังบ่ เยี่ยม ทักอีกแล้ว
สวัสดีป้าลุง
ว่าจะสวยหน่อย
จริงเลย
ออกละ
ชื่อคิงคำเพิ่นน้องคิงคำเพิ่นก็สอยอยู่พี่น้อง
ยืนน้องๆได้กินไป
ละละ
กินครับเร็วเร็ว เร็วเร็วชีวิตกับคุณนะ
ละ
น้องขิง
อ่อนบ่ตามนั่นกันหนึ่ง
ได้เลิกเติบแล้วพี่น้อง ประมาณห้าสิบเซนแล้วเนาะนี่ ห้าสิบเซนเนาะ
ส่วน
ประมาณห้าสิบ
อ๋อ
ส่วนส่วนส่วนราคาถือ
พักผ่อนพี่น้อง เปลี่ยนกันเนาะ เปลี่ยนกันหลายคนพี่น้อง
อ๋อ
มันเป็นเดือนสี่เดือนห้านี่พอแห้งพูดบ่ลง มือแตกพอ
มันสิบ่ซึมบ่ว่านั่นเนาะ
เออ อันนี้มันซึมน้ำพอดี เป็นห้องน้ำ
ให้เลิกเติบแล้วพี่น้อง
ไปกับเข่าก็ได้ มันเป็นแต่ว่าห้องสะจอยแล้วไปมากเข่าก็ได้เด้อนี่
ไก่ทางมาหมดเพื่อนเนาะ
ให้เลิกเติบแล้วพี่น้องประมาณสามวันอ่าสิแล้วเนาะพี่น้องอยู่ดีมีแฮง
มากินทางนี้เนาะ มาทางไหนจ้ะ
พี่น้องมา หลายคนเนาะมาเบิ่ง
ลอง
สองสาม
พี่น้องมาเบิ่งกัน คนของน้ำพี่น้องหลายคนเนาะ
ใครอยู่ไหน
พี่น้องนั่นจะเป็นวิวทุ่งนาเนาะ
โลกหินแห้ง
เกี่ยวแห่แล้ว
มันใส่ปอกก็ได้จะปอกครึ่งอะไร ได้ปอกครึ่งอะไร
ใส่ของต้องเฮ็ดนี่กินเนาะ
ท่านหมอเพิ่นเตียนเคลียร์อันนี้ลงพี่น้อง
เด้อพี่น้องนะ
ท่านหมอเพิ่นก็มาซอยพี่น้อง
ใส่สักจอยให้น้องน้ำพี่น้อง
เออ
ขุดห้องน้ำร่วมพี่น้องมันเป็นห้องน้ำสักจอยแล้วนี่
ก็เสียเจ้าไปขอน้ำอยู่ไก่เว้ย
อ่า
พี่น้องไอ้คงของไอ้คงพี่น้องเอ้ย
เอาใจไปขายเพื่อนฮะกะหลายคน
คนสองของพี่น้องสบายดีสองสอง
<laughs> เออ
โปรเจกต์กับเราด้วยนี่เด้อ
คือกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
เอกเกาเหลาบอก
กดไลค์กดแชร์
มื้อนี้ไม่ซอยแล้วจอย
เรื่องของน้ำ เรื่องของน้ำกินนั่นเอ็มร้อยพี่น้อง
อืม
หมดจ้างสร้างประหยัดงบ
ประหยัดงบ
ประหยัดงบประมาณพี่น้อง
ออกมาอันตราย
งบประมาณบ่หลายแล้วก็เลย เอาให้งาน เอฟ ซี สจอยมาคุด
เอฟ ซี เนี่ยก็ เอฟ ซี
เอฟ ซี สจอยแล้วนี่ เอฟ ซี ทั้งนั้นเลย
โอ้ ตัดทรงใหม่ปะ
รถอันรถโจ๊กเขาบอกกายมาเนาะ
หึ
จุดงาโจ๊กให้สองบาท
ตัวบาเดียวเนาะ
หายากเราตกยามนี่เนาะ บ่กายเลย <laughs>
เอาให้งานยามแรงๆพี่น้องเลย
รถจกปฏิเข้ามาบ่ได้รถจก เข้าบ่ได้ดอกรถจก
เขามาเขามาบ่ได้หก
สิบล้อมาตอนนั้น
เออ
หกล้อนั่นเข้าได้อยู่
เออทีมนะ อ่า
แต่สิบล้อเข้าบ่ได้เลย
ถ้ารถคันสิบแกบอกมาส่งให้เขาเขาทางนี้เด้อคนนั้น คนนั้น
หึ
ถ้าเขาจะไปส่งบอยให้เขาเพื่อนในพัน
อ๋อ
มาลงนี้ นะครับมาลงนั้นนี้คันคัน
เข้ามานี่เนาะ
คันนี้มันเขาก็ได้คันนี้มันสิเหยียบพักเขาเจ้า
เออแม่นแล้วเนาะเหยียบผัก
เออ อันเขามาส่งบอยให้เขาเขาทางนี้รถ
ได้อยู่ดอกเขาหุ่นคันหุ่นใดนี่เข้าได้นี่เนาะ
มาลงนี้ได้ เออคุณได
อ่า
บอกสุดไรคุณไดมา เอาเขาเขาได้
ก็สิได้ขออนุญาตเจ้าของเพิ่นซะก่อนเนาะ
เออ
ก่อนจะเอาเข้ามาก็บอกเข้ามา
เห็นเขาเจ้าเราบอกไว้
อ่า
เอาบอกมานะเจ้าเขา
แดดส่อง
ไปเพื่อนเจ้าอ่ะ
อืม
นี่แดดส่อง ทำหนังน้ำเนี่ย
ได้หลายพอสมควรเลยพี่น้อง ก็สิ
แดดเริ่มมาเลย
แดดเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมใครแน่คันแดดเนาะ
นี่บางเลย
แดดเริ่มไล่ละแล้วมันสิลงทางนี้
อืม
วิทย์
มันแดดนี่
มาให้แม่ซักก่อนเด้อเอ้ย ให้ซะแพงน้ำ
ให้ประคุดน้ำว่ะ
อืม
ซะแพงยังออกมาดูปีกไก่
ปีคนละปี
บ้าถูก ไปตาแซ่บแท้ปิ้งไก่นะ
เปลี่ยนจากซับจอยเป็นอันซับพ้นเด้อลุงพ้นเด้อ
อ่า
เห็นบ่เนาะบัด
ลุงพลป้าแตนมา
ลูกหลานพ้น
มาพ่นสอง
ปะแตนไปละปะแตนได้อยู่
เออ
ย่ายแล้วเป็นปะแตน
ป้าแตน
ย่ายเป็นปะแตน เพลงอ่ะยิ่งยงอ่า
เจาะพอดี
อ่าก็แล้วนะก็มาเลย
มอน
แข่งผลมาเลยนะมื้อนั้น
เจาะพยานแล้วหมอบริขาวไปส่ง อ่า
เออก็สั้นอยู่ได้เขาไปส่ง
กับบ่ได้อันเขาไปส่งอีก
พอดีซะแพงกัน
มาพอดีวะ กินยังก่อนนะ
ก็เลยเอาใหายซะแพงเลย
ให้ใส่ได้ตรงนี่ เจือฉัน
ยายยายพี่ไม่เอ่ยคนเบิ่งดูแซ่บเลย
ไปเต้นมึงดู
คน
เลิกเติบเลยพี่น้อง
ได้เลิกเลย
พ่อเม็ดอะไรพี่น้องเลย
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยได้นี่เนาะ
มาเอาสิแล้ว
มาขึ้นมาก่อน
บ่าวนั่นคนขยันสุดยอดเลยบ่าว
ตอนนี้อัน กำลังใจมันอยู่ข้างเลย
ไม่ง่ายบ้านนี่พี่น้อง
ไอ้ยันหมดแข็งเนาะ
ห้าโกกระโดนเนี่ย
แข็ง
ก็กระโดดกระโดดนะโดน
ทีวีตู้เย็นก็ได้หมดแล้วว่ะ
เอาเอาตัวนี้ขึ้นนี่
เดี๋ยวเขาลองเพลง
มันบีดแล้วตัวแข็ง
เอากระบอกแม่ คุณห้องน้ำให้ลุงไปให้ ป้า คุณห้องน้ำให้ป้าจอย ว่าเอาลุงกันให้
ไปห้องลุง
จากเพี้ยนเหรอ
เปียกหน่อย
เคยเลยเนาะ
เขาคนไปห้องลุง
พยา
ย่องย่องมาเลย
ลงแล้วว่า
ป้า ป้า
ได้
ได้ได้เลย
แต่งเลย
ได้มันเนี่ยก็ยางคุณหล่น
อากา ดำหน้าแล้วก็มาขุดห้องน้ำต่อเลยพี่น้อง ถือว่าบ่ได้พักผ่อนเลยนะพี่น้อง มาแต่พุ่นแล้วก็ไปเฮ็ดงานเลยเนาะลุยงานต่อเลยพี่น้อง พออยากให้มันแล้วเนาะ แล้ว
มาซอยลาย
เออ
ยังมีกำลังใจเห็นลุย ถ้าบริจ้างเงินก็จ้างอันกินไก่เนาะ ผู้ได้ ชุดกินกินไก่ได้นะ
ทำหาได้
เหลือขาจ้าง
เงินให้เขาได้เขาก็มากมาก ว่าทางกอกทำปัญหา
มากยัง
พูดว่า
เขาก็มากมากเขาก็ได้
เรื่องใส่หูผมว่าไม่ใส่เป็นไม่ใส่ไม่ใส่
ว่า ทายแล้วบริการว่าหนาพันนี้บอกแต่กับบอกตัวเดียวแต่กับเป็นดอก
แต่ได้นะมาก
ใส่หู บ่ต้น
แต่ได้นะมาก
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องบ่อนั้นในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง บายดีพี่น้องพบกันคลิปหน้า
สบายดี